ต่อนะครับ ในทางปฏิบัติ receiver เนี่ยก็จะ ทำงานที่ ประมาณน้ำยาอยู่ที่ประมาณ1ใน6นะครับ น้ำยาอยู่ในระดับประมาณ1ใน6ของถังนะครับ ในระหว่างการ ทำงานปกตินะครับ ก็อย่างที่เขาบอกย่อหน้าก่อนๆใช่ไหมที่ว่าเขาจะไม่เต็ม เพื่อที่จะได้มีที่ในการขยายตัวอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัย มันมีวิธีการบางวิธีนะครับ ที่เขามักจะใช้ในการ ดูว่า ระดับ ของเหลวในตัว receiver เนี่ยมันอยู่มีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวอย่าง 2-3 ตัวอย่างเนี่ยก็ เป็นไปตาม มีดังต่อไปนี้นะครับ as follows เนี่ยก็เป็นดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเป็นหลักภาษาอังกฤษก็ถ้าเป็น to be as follow เนี่ย as follows เนี่ยเติม s เสมอ แล้วก็ จะปิดท้ายด้วย colon แล้วก็มันก็จะตามมาด้วยข้อ 1 2 3 4 5 อะไรแบบนี้นะครับ ข้อ 1เขาทำอะไรครับ เอาอุปกรณ์ภายนอกครับ ก็มีการติดตั้ง vertical sight glass นะครับ อย่างในรูปไดอะแกรมก็คืออย่างเงี้ย ตรงนี้มันก็จะเป็น sight glass ก็จะเป็น กระจกกับเป็นแก้ว เราก็จะมองเห็นเลยว่าระดับน้ำยาอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อจากถังข้างในมันก็จะเห็นระดับเดียวกับที่อยู่ในถังนะครับ ก็มี vertical sight glass นะครับ ก็รูปแบบที่เหมาะสมนะครับ อาจจะมี บังไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะ having อ๋อ แล้วก็ไอตัว sight glass ตัวนี้ก็ต้องมีวาล์วตัดตอนอยู่ด้วยนะครับ ดูสิในสเก็ตมีวาล์วไหม อ่ะเนี่ย ก็มีวาล์วตัดตอนอยู่ด้วย นะเผื่อ เราปิดมันได้แล้วก็ จะได้ยกอันนี้ออกไปซ่อมได้อะไรแบบนี้นะครับ ข้อ 2 ก็คืออาจจะมี sight glass หลายๆอันนะครับ ติดตั้งอยู่ที่ความสูงระดับต่างๆที่ shell นะครับ ก็คือประมาณว่าที่ถังเนี่ยเราอาจจะมี การทำช่องกระจกครับ sight glass เป็นระดับระดับระดับนี้เราก็จะได้ดูได้ว่า ข้างในระดับของเหลวอยู่ที่ไหนนะครับ อันที่ 3 บอกว่ามี sight glass อยู่ 2 อันนะครับ อยู่คู่หนึ่งนะครับ ติดตั้งอยู่ที่ หน้าตัดเดียวกันนะครับ แล้วก็อยู่ที่ ระยะ เอียง 45 องศาขึ้นไป จาก แนวระนาบนะครับ แล้วก็มีการส่องไฟนะ มีการส่องไฟ ผ่าน sight glass ตัวหนึ่ง แล้วก็ ผู้อ่านนะครับ ก็มองจาก sight glass อีกอันหนึ่งนะครับ อ๋อ น่าจะเป็นประมาณนี้ สมมุติเรามองด้านเข้าไปนะเราก็จะเห็น เป็นแบบนี้นะเขาอาจจะมีการติดตั้ง sight glass ข้างนี้ อันนี้ผมวาดให้มันใหญ่นะ มันจริงๆมันคงช่องนิดเดียวอะ ก็เป็น sight glass สองข้างตรงข้ามกันอย่างเงี้ย ด้านหนึ่งมีแสงส่องแสงไปแล้วเราก็มองเข้าอีกด้านหนึ่งเนาะ ลูกตาอยู่นี่นะครับ นะ ก็มองเข้าไปเราก็จะได้เห็นว่าระดับของเหลวใน receiver อยู่ตรงไหนนะครับ